ด้วยนะครับ <laughs> สงสัยคุณแพนเค้กเห็นว่าแฟนคลับตัวยงนะวันนี้ขอถ่ายภาพกับพิธีกรเลยนะครับ
สำหรับกิจกรรมไฮไลท์นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะพิธีเปิดการแสดงแสงสีเสียงประทีปนาคาบูชาพระสัพพัญญูนะคะเราจะมีการแสดงทั้งสิ้นสองวันด้วยกันค่ะวันที่ ยี่สิบเจ็ด และวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปณเวทีแห่งนี้นะคะขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดหนองคายและนักท่องเที่ยวทุกท่านมาชมความยิ่งใหญ่ตระการตานะคะสำหรับการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสมในชื่อชุดประทีปนาคาบูชาพระสัพพัญญูค่ะ
ครับถ้ามาแล้วนะฮะทุกท่านต้องได้ชมแน่นอนแต่วันนี้ท่านจะได้เห็นการฝึกซ้อมก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
รับรองว่ายิ่งใหญ่ตระการตาอย่างแน่นอนเลยนะครับและยังมีกิจกรรมอื่นๆอย่างกิจกรรมลอยเรือไฟนะครับแล้วก็พิธีบวงสรวงเจ้าแม่สองนางนะครับพิธีบวงสรวงพระธาตุกลางน้ำรวมถึงกิจกรรมตักบาตรเทโวโรหณะด้วยนะครับ
นอกจากนั้นนะคะพบกันแน่นอนตลอด เจ็ด วัน เจ็ด คืนนะคะสำหรับกิจกรรมถนนอาหารณลานวัฒนธรรมชุมชนวัดศรีคุณเมืองค่ะพบกับการแข่งขันเรือยาวโบราณเรือยาวท้องถิ่นนะคะการอนุรักษ์กระทงกาบกล้วยการประกวดเทพบุตรนาคาเทพธิดานาคีและธิดาลุ่มน้ำโขงนอกจากนั้นพบกับไฮไลท์ในค่ำคืน สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ค่ะลอยกระโปไฟกว่า ห้าหมื่น ชิ้น
ครับ
ณกลางลำแม่น้ำโขงมีการจัดกิจกรรมอนุรักษ์เรือยาวโบราณนะคะแห่ปราสาทผึ้งพร้อมกับถวายปราสาทผึ้งค่ะ
เพราะฉะนั้นกิจกรรมยังมีต่อเนื่องสำหรับทุกท่านชาวจังหวัดหนองคายและก็นักท่องเที่ยวด้วยนะครับยังไงฝากถึงทุกท่านด้วยละกันนะครับยังไงก็ขอขอบคุณไปยังหัวหน้าส่วนราชการนะครับแล้วก็หน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับรวมถึงคณะนางรำด้วยนะครับที่มาร่วมและก็ที่สำคัญเลยวงดนตรีแล้วก็ผู้ฝึกสอนนะครับที่ตั้งใจมาทำให้งานนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ
ใช่ค่ะ สำหรับนางรำท่านใดที่ได้ยังไม่ได้วัตถุมงคลจากพ่อพราหมณ์นะคะตอนนี้สามารถ